สวัสดีครับ ประวัติศาสตร์ข้างหมอนก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพูดกันถึงการสิ้นเมืองของเมืองพะเยานะครับ เมืองพะเยาเนี่ยอย่างที่บอกก็คือสมัยพญางำเมืองเนี่ยก็คือแน่นอนละตอนนั้นน่ะพญางำเมืองก็ถือว่าเป็นกษัตริย์ที่เข้มแข็งคนหนึ่งนะครับ ใครจะมายึดเมืองพะเยาไปง่ายๆก็คงลำบาก และสมัยนั้นพญามังรายก็ยังไม่สามารถจะมีกำลังพอที่จะมาตีเมืองพะเยาได้ แต่อย่างที่จำกันได้นะครับว่าเมืองพะเยาเนี่ยมันอยู่ด้านใต้เมืองเชียงราย เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนจะเป็นหอกข้างแคร่ของเมืองเชียงรายอยู่ดี จนรุ่นที่สองเนี่ยหลังจากพญางำเมืองตายไปแล้วเนี่ยลูกของพญางำเมืองเนี่ยชื่อว่าท้าวคำแดง ซึ่งเป็นพระโอรสเนี่ยได้สืบเมืองต่อ แต่ตอนเนี้ยเราก็จะเห็นว่าท้าวคำแดงเนี่ยแน่นอนจะต้องไม่มีกำลังมีอิทธิพลเท่ากับสมัยพญางำเมืองและท้าวคำแดงเนี่ยก็ยังมีสัมพันธ์ที่ดีกับเชียงรายในฐานะเมืองที่เป็นพรรคพวกกันนะฮะ โดยที่ก็จะเริ่มมีการแต่งงานข้ามกันไปข้ามกันมา ท้าวคำแดงเนี่ยก็ไปแต่งงานกับธิดาของพญาชัยสงคราม พญาชัยสงครามเป็นใคร พญาชัยสงครามเป็นลูกของพญามังราย ซึ่งพญาชัยสงครามเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องรบเก่งนะฮะ แต่ว่าด้วยความที่เป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกันเนาะ อ่า อายุไม่ได้ห่างกันมากมายเนี่ย ก็ให้ลูกสาวมาแต่งงานกับท้าวคำแดง ซึ่งท้าวคำแดงเนี่ยลูกสาวคนที่มาแต่งงานเนี่ยก็คือพระนางแก้วพอตา ซึ่งเป็นลูกของพญาชัยสงคราม พญาชัยสงครามก็ตายไป พอพญาชัยสงครามตายไปเนี่ยท่านก็มีลูกคนใหม่ ลูกคนถัดมาที่สืบทอดก็คือพญาคำฟู จนพญาคำฟูเนี่ยก็มีพูดง่ายๆ ก็คือพญาคำฟูเนี่ยก็น่าจะเป็นพี่น้องกับธิดาที่ไปแต่งงานนะฮะ ก็คือพระนางแก้วพอตาเนี่ยก็น่าจะเป็นพี่น้องกัน ทีเนี้ยด้วยความที่พะเยาเนี่ยมันอ่อนแอลงเยอะมากนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์กันเหมือนเดิมแล้ว เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของคนรุ่นต่อรุ่นเนี่ยมันจบกันที่รุ่นพ่อนะฮะ ก็คือท้าวชัยสงคราม พอเป็นถึงพญาคำฟูเนี่ยเขาก็ไม่ได้เกรงใจกันละนะครับ ซึ่งพญาคำฟูเนี่ยก็ไปสมคบคิดกับพญากาวน่านนะครับ ไปสมคบคิดกับพญากาวน่าน คำว่าพญากาวน่านคือใคร เป็นกษัตริย์เมืองน่านใช่ไหมใช่ กาวนี่คือชื่อไหม ไม่ใช่นะฮะ กาวเนี่ยก็คือผู้ที่ปกครองน่านในยุคโบราณเนี่ยเขาเรียกว่าลาวกาว ซึ่งไม่ใช่น่านในยุคสมัยรัตนโกสินทร์นะ เป็นคนละกลุ่มกัน น่านกลุ่มที่เป็นลาวกาวเนี่ยก็ยกพวกกันมานะฮะ ก็คือตกลงกันว่าจะมาร่วมกันยึดนะฮะ พญาคำฟูเนี่ยแน่นอน ตอนนั้นพญาคำฟูก็น่าจะยกทัพมาจากทางเชียงราย เพราะว่าเป็นเมืองที่อยู่ทางตอนเหนือของพะเยา ขณะที่เมืองน่านเนี่ยก็น่าจะยกทัพมาจากทิศตะวันออกของพะเยาอะนะครับ การที่เชียงรายเชียงแสนยกทัพโจมตีพะเยา มันก็แปลว่าในเวลานั้นนะพะเยาอ่ะไม่ได้มีอิทธิฤทธิ์ไม่มีอิทธิพลอะไรที่พอจะสู้อะไรได้แล้วนะครับ แล้วทีเนี้ยด้วยความที่ตอนแรกเมืองล้านนาเนี่ยมันมีฝั่งเชียงรายกับฝั่งเชียงใหม่ ไอ้ฝั่งเชียงรายเนี่ยมันไม่สามารถขยายอำนาจต่อไปด้านล่างได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีพะเยาขวางอยู่ การมีพะเยาขวางอยู่ทำให้ไม่สามารถจะเดินทางต่อไปถึงแพร่ได้ เพราะฉะนั้นการที่ล้านนาต้องการจะตีพะเยา เพราะว่าต้องการจะเผยแพร่อำนาจของตัวเองไปสู่เมืองถัดไปก็คือเมืองแพร่นะฮะ แล้วก็เมืองน่าน ก็คือยึดทางล้านนาตะวันออกถัดจากเชียงรายไปต่อนั่นแหละนะฮะแต่ว่าด้วยความที่ เมืองพะเยาอ่ะถึงแม้จะทรุดโทรมลงแต่มันก็ยังเป็นเมืองใหญ่ก็ยังมีอำนาจอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับพะเยาเนี่ยมันก็ยังจะต้องอยู่ต่อไปนะฮะเพราะฉะนั้นการปราบพะเยาเนี่ยมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นมันก็เลยเกิดการต้องรวมหัวกันระหว่างเมืองน่านซึ่งเกิดขึ้นคือเมืองลาวกาวพญาลาวกาวของน่านเนี่ยพญาลาวกาวน่านเนี่ยมันแปลว่าพญาของเมืองน่านซึ่งเป็นชาวลาวกาวนะฮะซึ่งไม่ได้ระบุชื่อไว้เนาะก็ยกพวกไปตีกันสุดท้ายแล้วเนี่ยเมืองแพร่สู้ไม่ได้เมืองแพร่ตอนนั้นน่ะท้าวคำแดงเนี่ยด้วยความที่มีเมียเป็นลูกหลานของเมืองเชียงใหม่เชียงรายก็เดาว่ามันก็จะต้องมีความขัดแย้งของนางแก้วพอตาเนี่ยไม่งั้นนางแก้วพอตาก็ต้องมาช่วยคุยใช่ปะแต่นี่ไม่เลยสุดท้ายแล้วเนี่ยอำนาจเนี่ยมันก็ถูกส่งทอดมาทางตระกูลเชียงรายผู้ที่มาปกครองเมืองต่อจากท้าวคำแดงก็คือลูกของนางแก้วพอตานี่แหละเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือมันก็มีการพยายามจากฝ่ายเชียงใหม่ในการยึดเมืองพะเยาไปเมืองพะเยาเนี่ยหลังจากโดนยึดไปเสร็จใช่ไหมครับหลังจากนั้นเนี่ยเมืองพะเยาก็จะกลายเป็นแหล่งเสบียงสะสมฐานอำนาจใหม่พะเยาก็ยังมีความสำคัญนะเพราะว่าพะเยาเนี่ยถ้าใครเคยไปเนี่ยก็จะรู้ว่าเมืองพะเยาเนี่ยเป็นเมืองที่เป็นที่ราบลุ่มขนาดใหญ่ใหญ่ไม่ใหญ่คือดีไม่ดีจะใหญ่กว่าเชียงรายด้วยซ้ำนะฮะใหญ่มากแล้วมันก็เป็นที่ราบลุ่มอันเดียวกับพื้นที่ต่อเนื่องกับเชียงรายที่สำคัญคือเมืองพะเยาเนี่ยมันเป็นเมืองที่มีแม่น้ำรวมกันเพราะฉะนั้นพะเยาเนี่ยมันก็จะมีหน้าที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำกษัตริย์หลังจากพญาคำฟูเป็นต้นมาเนี่ยก็จะเริ่มไปวางรากฐานอำนาจที่พะเยาเพื่อจะใช้ในการไปยึดเมืองแพร่กับเมืองน่านต่อซึ่งถามว่าภารกิจเนี้ยมาทำเมื่อไหร่ภารกิจเนี้ยมันถูกข้ามมาสมัยหนึ่งก็คือข้ามสมัยพญาสามฝั่งแกนมาก็คือสมัยพญาสามฝั่งแกนเนี่ยไม่ได้มีการไปยึดเมืองแพร่กับน่านแต่พอมายุคของพระเจ้าติโลกราชเนี่ยภารกิจเนี้ยมันถูกสานต่อก็คือพระเจ้าติโลกราชเนี่ยก็ยึดอำนาจของแพร่กับน่านโดยเดินทัพผ่านพะเยาเนี่ยแหละแต่เดินมาจากเชียงใหม่นะฮะใช้พะเยาเนี่ยเป็นฐานสำหรับในการตีเมืองแพร่แพร่มันจะอยู่ทางขวาของพะเยาเขาบอกว่าตอนตีเมืองแพร่เนี่ยก็คือตอนนั้นพญาติโลกราชยังเด็กๆอยู่ก็ให้แม่คุมทัพเล็กที่ใช้ในการตีเมืองแพร่ตีไปนะครับส่วนตัวท่านเองเนี่ยไปตีเมืองน่านซึ่งบรรยากาศสองเมืองเนี่ยในการตีต่างกันเยอะมากนะคือเมืองแพร่เนี่ยเขาบอกว่าแพร่ก็ปิดกองทัพเข้ารบอ่าเพื่อป้องกันเมืองปรากฏว่าด้วยความที่เป็นญาติกันแม่ของพญาติโลกราชก็สั่งให้ยิงปืนใหญ่อะอันนี้แสดงว่าสมัยนั้นมันมีปืนใหญ่เข้ามาแล้วมันมีอารยธรรมฝรั่งหรือแขกหรือจีนอะไรสักอย่างเข้ามาแล้วที่ไม่มีปืนใหญ่ก็ยิงโดนยอดตาลในเมืองอะหักเลยแล้วก็บอกว่าเอ้ยถ้าเกิดไม่ออกมานะถ้าไม่ยอมแพ้เนี่ยเราจะถล่มเมืองให้ราบเลยแพร่ก็ยอมแพ้สุดท้ายแพร่ก็กลายเป็นรัฐใต้ปกครองของเชียงรายแต่ว่าก็อยู่ใต้อำนาจแต่ว่าก็ยังปกครองตัวเองอยู่หมายความว่าผู้ปกครองยังเป็นสายเดิมแต่ว่าไม่ได้มีอำนาจสิทธิ์ขาดเหมือนเดิมอีกแล้วนะฮะส่วนน่านเนี่ยโอ้โหรบกันเป็นปีทำไมน่านถึงรบกันเป็นปีเพราะว่าถ้าใครเคยไปเมืองน่านเมืองน่านสมัยนั้นมันคือเมืองปัว นะฮะมันไม่ใช่เมืองน่านที่อยู่ในน่านตอนนี้ เพราะฉะนั้นการไปรบที่น่านเนี่ยมันคือการไปรบเพื่อชิงทรัพยากรโดยแท้เลยก็คือไปพยายามชิงเกลือจากเมืองน่านนั่นแหละนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าเมืองพะเยาเนี่ยสุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถจะดำรงอำนาจไว้ได้ แค่ประมาณสองรัชสมัยเท่านั้นเอง ก็คือหลังจากพญางำเมืองก็ยังมาท้าวคำแดงนะครับพอท้าวคำแดงก็มาท้าวคำลืออ่ะขอเรียงลำดับอีกทีนะครับพญางำเมืองเนี่ยเป็นกษัตริย์รุ่นเดียวกับพญามังราย ซึ่งเป็นมิตรที่ดีต่อกันนะครับเป็นมิตรทางการเมืองอ่ะส่วนลูกของพญางำเมืองเนี่ยชื่อท้าวคำแดง ก็เป็นพรรคพวกเป็นพี่น้องเป็นลูกน้องอะไรสักอย่างของพญาชัยสงคราม ซึ่งเป็นลูกของพญามังราย ทั้งสองคนเนี่ยร่วมกันไปปราบกบฏขุนเครือ เพราะฉะนั้นก็ยังมีความสัมพันธ์กันที่ดีกันอยู่คำว่าไปร่วมกันปราบกบฏได้หมายความว่าไงหมายความว่าท้าวคำแดงเนี่ยก็ต้องใช้ได้เหมือนกันนะฮะแต่พอมาถึงรุ่นที่สามคือลูกของท้าวคำแดงชื่อท้าวคำลือเนี่ยเขามาร่วมรุ่นกับกษัตริย์อีกคนหนึ่งก็คือพญาคำฟูสามคนเนี้ยมันสามรุ่นแล้วก็คือเป็นรุ่นหลานแล้วเพราะฉะนั้นคือเขาก็ไม่รู้จักไม่สนิทไม่สนมไม่เคยมีความร่วมมือกัน และจะเห็นว่าไม่มีสงครามที่ท้าวคำลือไปช่วยปราบแปลว่าความสัมพันธ์กับอำนาจกับฝีมือของท้าวคำลือเนี่ยมันไม่เป็นที่ที่ทำให้พญาคำฟูต้องเกรงใจเมื่อพญาคำฟูไม่เกรงใจพญาคำฟูก็มียุทธศาสตร์ที่ว่าเฮ้ยเราจะต้องยึดเมืองพะเยาเพื่อเอาเมืองพะเยาเนี่ยเป็นฐานตีเมืองแพร่กับเมืองน่านต่อเมื่อเป็นเช่นนั้นพญาคำฟูซึ่งมีพี่สาวอยู่คนหนึ่งก็คือพระนางแก้วพอตาซึ่งเป็นเมียของท้าวคำลือเนี่ยก็ไปร่วมมือกับน่านเพื่อมาตีพะเยานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าพะเยาเนี่ยมันอยู่มาได้แค่สามรุ่นหลังจากนั้นมันก็คือความเป็นรัฐอิสระเนี่ยมันอยู่ยากมากในเวลาแบบนั้นน่ะถ้าเราไปดูในสุโขทัยมันก็ถึงยุคที่สุโขทัยเสื่อมแล้วเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นตอนนั้นน่ะดินแดนดังตอนเหนือของไทยปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีแค่อยุธยาที่มีอำนาจมากแล้วก็ไปล้านนาที่มีอำนาจมากแค่นั้นเองสุดท้ายสองรัฐเนี่ยมันสะสมตัวเองจนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆก็จะเกิดมหาสงครามสยามล้านนาขึ้นนะฮะระหว่างพญาติโลกราชกับพญาไตรโลกนาถเนี่ยขึ้นในภายหลังนะฮะอันนี้เป็นฐานที่มาของสิ่งนั้นนะครับเจอกันใหม่คราวหน้านะครับ